พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ โพดโพบงโมบักแตงนะคะ พี่น้องเมื่อคืนให้รูดหนึ่งนะคะ มาอยู่คู่เดียวนะคะหนึ่งสอง หนึ่งหกจะมาก็ไม่มาเนาะมาเบิ้ลหกหกนะคะ เดี๋ยวรอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาก่อนแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง อ๋ออะโวคาโดกินได้แล้ว แอดมินซื้ออะโวคาโดมาก็ไม่สุกเลยพี่น้อง ต้องเอามาบ่มเองด้วย สวัสดีค่ะป้าดาวนะคะป้าดาวก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณ ป้าดาวแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ สวัสดีน้องสาวนะทักทายจากพี่มนทานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ วันนี้นึกว่าจะ มาไม่ทันรีบอาบน้ำนะคะป้าดาวบอกนะคะ ขอบคุณป้าดาวมากๆเลยนะคะ ป้าดาวบอกว่ารีบอาบน้ำกลัวไม่ทันนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีตัวเด่นหลายตัวเลยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านฟรีนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ เข้าฟรีนะคะ มีห้องฟรีและห้อง วี ไอ พี นะคะ มีสองห้องเลือกนะคะ เข้าไปแล้วเดี๋ยวแอดมินก็ จะมีให้นะคะเนาะ ลองเข้ามาดูนะคะ แนวทางทูบนะคะก็เข้านะคะ วันนี้เลือกแท่งผิดลงนะคะ วันนี้นะคะมีเด่นเด่นทั้งเจ็ด เด่นทั้งสามและเด่นแปดด้วยนะคะ น้องสาวโซไม่รู้จะเลือกตัวไหนนะคะ เพราะเด่นหมดเลยนะคะ เจ็ดก็เด่นสามก็เด่นแปดก็เด่นนะคะ นะฮะพี่มนทากับป้าดาวนะคะ ขอเสียงหน่อยนะคะว่าระหว่างเจ็ด สาม แปดนี้ จะเป็นตัวไหนนะคะ แฟนมันก็หลายใจจังเลยนะคะ เพราะว่าแปดก็เด่นมากเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะน่าทักทายจากพี่อิสรีนะคะ ขอบคุณพี่อิสรีมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ น้องสาวโซ่นะคะ มาทันเวลานะคะ พี่อิสรีบอกนะคะ เลือก ยากมากค่ะ ใช่นะคะน้องเลือกยากจริงๆนะคะ ของวันอังคารนะ เลือกยากจริงๆ เพราะมีตัวเด่นหมดเลยนะคะ วันนี้ป้าชอบแปดสองศูนย์เก้าเก้าหกสามหกแปดหกนะคะป้าดาวบอกนะคะ สวัสดีค่ะน้องน้องมนทานะทักทายจากพี่อิสรีนะคะ สวัสดีพี่อิสรีนะคะ ทักทายจากพี่มนทานะคะ เลือกตามเจ็ดนะคะ พี่อิสรีบอกนะคะ โอเคนะคะ ก็จะ ตามรหัสพี่อิสรีนะคะ วันอังคารนะ เลือกเจ็ดนะคะเลือกเจ็ดกับแปดละกันนะคะแต่จะจับไปที่เจ็ดนะคะ มาแต่เลขน้องใช่นะคะ เอ้ยน้องเจ็ดศูนย์นะคะรหัสพีอิสรีนะคะพีอิสรีมาแล้วนะทางพรุ่งนี้ต้องมานะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ ปกติป้าชอบสี่กับแปดนะคะนะป้าดาวบอกนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดสี่เจ็ดห้า สวัสดีค่ะพี่แพรวนะคะทันทันแล้วนะคะวันนี้พี่แพรวบอกวันนี้มาทันนะคะตามเจ็ดกับแปดเลยนะคะทั้งสองเลยนะคะพี่อิสรีบอกนะคะ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะไม่แน่นะคะเพราะว่า ชอบมาตัวเดิมนะคะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้หนึ่งสองกับสามสี่มาแล้วนะคะวันนี้ก็ยังตามมาอีกนะ เงินหลาย สวัสดีครับสาวโซ่นะคะทักทายจากพี่เจศูนย์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ พี่เจ็ดพี่เจ็ดศูนย์ พี่เจ็ดศูนย์นี้ เอฟ ซี ใหม่หรือเปล่านะคะไม่ไม่เคยได้เห็นเนาะ ไม่มาให้หอมแก้มพี่อิสรีค่ะนะคะพี่มนทาบอกหัวเราะชอบใจนะใช่ค่ะ พี่แพรบอกชอบเจ็ดเก้านะสวัสดีน้องโซ่คนสวยมาทันค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ปอมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะ พี่อิสรีก็หัวเราะน้ำตาแตกน้ำตาแตนมานะคะ สวัสดีพี่อิสรีนะคะทักทายจากพี่ปอนะคะ สวัสดีค่ะพี่อิสรีนะคะทักทายจากพี่เจ็ด ว่าแล้วต้องเป็นพี่คิมนะคะ ว่าแล้วเหมือนพี่คิมเลยนะคะ ดีนะ ไม่ ไม่เอาชื่อผักอีตูมานะพี่คิมนะพี่คิมมิดด้ามนะคะ สวัสดีค่ะน้องแพรวนะทักทายจากพี่ปอนะคะ สวัสดีครับพี่ปอนะทักทายจากพี่ชายคิมมิดด้ามนะคะ โอเคนะตัวที่แอดมินชอบนะคะ เจ็ดหกนะไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมาอีกนะคะ มีเจ็ดหกนะรหัสพี่อิสรีนะคะรหัสพี่อิสรีนะคะเจ็ดหนึ่งนะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะพรุ่งนี้ คำนวณได้อยู่นะคะเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นเจ็ดสาม เจ็ดแปดนะคะ ป้าดาวป้าดาวป้าดาวชอบ ป้าดาวชอบสี่แล้วก็แปดแล้วก็เจ็ดนะคะป้าดาว พี่แพรวนะคะ พี่แพรวบอกว่าชอบเจ็ดเก้านะคะพี่แพรวนะคะ พี่แพรวชอบเจ็ดเก้านะคะ พี่สลีของเราก็ เจ็ดแปดไปเลยนะคะลูดไปเลยนะคะ <coughs> ฮอดสายระบัดทีนี้ สวัสดีน้องปอนะคะทักทายจากพี่อิสรีสวัสดีน้องปอนะคะทักทายจากพี่มนทาสวัสดีครับสาวโซ่นะคะทักทายจากพี่แอบแซมนะคะหรือพี่ชายคิมมิดด้ามนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ็ดศูนย์นะคะทักทายจากพี่อิสรีนะคะทักทายพี่ชายคิมมิดด้ามนะคะพี่คิมได้นำเจ็ดศูนย์นะเห็นไหมผมขาวๆทองๆนี่เพิ่งย้อมช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ สวัสดีคุณเจ็ดศูนย์นะทักทายจากพี่ปอนะคะสวัสดีครับพี่มนทานะทักทายจากพี่ชายคิมมิดด้ามนะคะสวัสดีค่ะชาเนรนา นะคะทักทายจากพี่มนทานะคะสวัสดีครับพี่แอบแซบนะคะทักทายจากพี่ชายคิมมิดด้ามนะคะสวัสดีพี่มนทานะคะทักทายจากพี่แอบแซบสวัสดีจ้าพี่ปอนะคะทักทายจากพี่แพรวนะคะสวัสดีครับพี่ปอนะคะทักทายจากพี่แอบแซบสวัสดีพี่มนทาจ้านะคะจากพี่ปอนะคะ สวัสดีพี่แพรวนะทักทายจากพี่แอบแซบนะคะสวัสดีคุณแอบแซบนะคะจากพี่มนทานะคะ ชื่อแอบแซบครับไม่ใช่แอดคิมมิดด้ามนะคะ นั่นแหละคนเดียวกันนั่นแหละนะคะเป็นบ้านรองของพี่ชายนะคะเข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเขียนใบน้อยนะคะ เพราะมี เอฟ ซี ตามอยู่ใบน้อยแอดมินก็ไม่สรุปให้เลยนะคะใบน้อยมีแต่เขียนแล้วก็ให้อย่างเดียวนะคะ วันที่สิบแปด สวัสดีคุณแอบแซบแซบจริงบอนะคะพี่สรีถามแซบจริงๆไหมเนาะเนาะ นะคะสวัสดีคุณแอบแซบนะทักทายจากพี่ปอแซบจริงครับพี่สรีนะคะ สวัสดีแอบแซบ ไม่ต้องแอบแซบเลยนะคะพี่แพรวบอกไม่ต้องแอบมาแซบเลยนะคะ โอเคนะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า คุณแอบแชบ <laughs> ชอบสีไหม สีสีมาไหมครับสาวโซเห็นไหมก็เป็นพี่คิมนะคะเดี๋ยวไปดูโพนต้นงิ้วกันนะคะพรุ่งนี้พี่ชายคิมมิดด้ามจะวาดโพนต้นงิ้วให้นะคะ เนาะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมไปรับฟังรับชมนะเพราะพี่ชายก็จะจับน้อยให้นะคะแยกน้อยนะ แยกน้อยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะพี่ชายจะขึ้นเวทีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า